ก็สำหรับการ รีวิวรูบิก GAN สามห้า M อันแรกที่ผมเล่นไปครับบิดเซซิโมนะครับ ผมว่ามันก็พอดีนะครับ ราคาประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ ผมว่า ระหว่าง GAN สามห้า xs และ สามห้า M เนี่ยผมผมเลือกให้ GAN สามห้า xs เป็นตัวท็อปนะครับ เพราะว่ามันลื่นดีนะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง ถึง เจ็ดร้อย เลยนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะกับการ การเล่นรูบิก สามห้า F เดี๋ยวให้ฟังเสียง GAN สามห้า M นะ ฟังดีๆนะครับ เปรียบเทียบ สามห้า xs นะครับ นี่ครับ เสียง สามห้า M มันนุ่มเกินไปครับ ก็สำหรับผมนะครับ ผมให้ สามห้า xs เป็นอันดับหนึ่งนะครับ มันคุ้มง่ายดีกับการเล่นนะครับ การเล่นมือเดียว การเล่นสองมือ มันทำให้เวลาเราเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้